ก็เป็นฟรีคิกครับของสุรวิทยาลัย ก็นาทีสุดท้ายแล้วครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
พิทัศน์แทงมาจังหวะนี้แล้วตวัดยิงแล้วก็เข้าไปเลยครับโอ้โห ลูกสูตรของสุกุลาแล้วเป็นทางด้านปุญญภพครับ โอ้โหวิ่งมาตวัดยิงผ่านที่สักเข้าไปเลยครับจังหวะที่รอคอยครับแล้วก็โอ้โหนาทีสุดท้ายช่วง ทดเจ็บพอดีครับ
นี่ครับแอบมานะครับจากข้างหลังเลยไม่ล้ำหน้าชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวประกบของโพธิมิตรวิทยาคมเนี่ยไม่ทันได้ระวังเนี่ยครับอ้อมมาครับ แล้วก็แปรส่วนตัวเข้าไปเลย
โอ้โหจังหวะนี้คือ สิ่งที่เตรียมมานี่ได้ใช้แล้วก็ สำลิดผลในประตูที่พวกเขาต้องการด้วยนะครับ ภูริศเปิดมาลูกนี้ได้โบกแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห
อ้าวโอ้โห
แม่โฟกัสไปอยู่ที่ใครไม่รู้ครับ แต่คนทำประตูที่เสมอเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับ นะครับ โอ้โหโดนบังด้วยครับ
อุ๊ย แม่
ที่ ที่ทัศน์เนี่ยคือแบบ
เหมือนโดนโดนเพื่อนนะครับเนี่ย โอ้เท่ากับว่าคนทำประตูเนี่ยเป็น เบนยามินนะครับเนี่ยบอลสุดท้ายเนี่ยไปโดนเบนยามินเนี่ยครับเนี่ย <laughs> โอ้โห
โอ้โห โดนได้หน่อย
โอ้ โอ้โห
นะครับ จะทุ่มไกลเข้ามาครับคริสเตียนมงเช็ดจังหวะนี้บอลตกมาที่อายันให้มาตรงกลางพานุพงศ์กดด้วยซ้ายลูกนี้แล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห นักบอลอะไรครับเนี่ยยิงประตูสามเกมติดครับโอ้โห
โอ้ ครับเอาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ของคริสเตียนจังหวะทุ่มไกลนะครับ แล้วก็เคลียร์ไม่ขาดอายันเก็บตกได้ไหลมาลูกนี้ครับแล้วดูพานุพงศ์ล็อกเข้าซ้ายยิงโอ้โห เรียกว่าเสียบมุมเข้าไปเลยครับ สุดๆครับเป็น wonderkid ที่น่าจับตามองในฟุตบอลไทยลีกสองเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นพานุพงศ์พบสายใหญ่ครับยิงเข้าไปคริสเตียนนำหนึ่งศูนย์แต่ว่าเดี๋ยวดูครับว่าอาสัมทนจะเร่งเครื่องมาได้ขนาดไหน
ให้มาจังหวะนี้ครับกองทวีปกดด้วยซ้ายฉลับเอ้าแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลยครับตีเสมอ
นี่ไงล่ะโอ้โห
หนึ่งหนึ่ง ครับจังหวะนี้
โอ้โหนี่แหละครับ ก้องทวีปหมักกระโทกครับดูจังหวะบอลขึ้นมาครับแล้วก้องทวีปรับบอลไม่ล้ำด้วยครับจับหนึ่งทีมีช่องยิงยัดเลยครับบอลเนี่ยไปฉลับนะครับ ไปฉลับสลีปครับแต่ว่าฉลับแล้วบอลมันเข้ากรอบครับเนี่ยมันเลี้ยวเข้ากรอบแล้วโอ้โหปลายมือครับเอาไม่อยู่พงศพัฒน์
พงศพัฒน์เนี่ยทิ้งตัวไป เสา ขวามือนะครับแต่ว่าพอมันฉลับปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยครับกลับมาไม่ทันครับ
โอ้ทะลุสวยครับอาครับ ขวายืนว่างอยู่อาครับ เข้ามาในเขตโทษดึงเข้าซ้ายเอาแล้วเข้าเหลี่ยมแล้วยิง ดักทิ้งไม่ได้หน้าเขตโทษ ได้ยิงอีกทีแล้วหนึ่งศูนย์เลย้
โอ
เอาจนได้ครับประตูขึ้นนำของภัทรบพิตร
โอ้เป็น
จาก หมายเลขเก้าครับ
พานุวิทย์
พานุวิทย์เจยาคมครับ ดูครับโอ้โหแต่ขวาเติมสวยครับ จังหวะให้มาครับสรวิทย์ศรีลางแล้วซ้ายยิงติดบล็อก ขวาเนี่ย โอ้โหยิงแล้วอย่าว่าแต่หลอกคู่แข่งก็หลอกเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อนยังกระโดดหลบครับแล้วโดนบังครับโอ้โหแต่ยิงดีครับตรงนี้ต้องชมว่ายิงดีแล้วเลือก นี่ครับโอ้โหไป หลอกทางธนัทด้วยนะครับแล้วยิงยิงผ่านตรง สะโพกตรงนั้นเนี่ยโอ้โหบล็อกยากครับเกมรับโอ้โหแล้วมันโค้งหนีด้วยนะครับหมดสิทธิ์ครับหันมาอีกทีนี่ บอลถึงประตูแล้ว
สายโค้งเข้าหาประตูเปิดมาเสาสองโอ้โห หนึ่งหนึ่งไปเลยครับแม่โอกาสอาจจะน้อยแต่ ทำได้ครับแล้วเป็น หมายเลขสี่ครับ ไกรวุฒิเกาะสูงเนินนะครับ
ดูว่าเกิดอะไรขึ้นตักเตะมุมแล้วบอลข้ามมาเสาสองอู้ยประกบตัวห่าง แต่จริงก็ไม่ห่างก็ตามมาเหมือนกันแต่ว่าเหลี่ยมดีกว่าครับ โอ้เหลี่ยมของไกรวุฒิเกาะสูงเนิน เนี่ยตามตามมานะครับแต่ว่าบอล โอ้ไปโดนหลังเพื่อโอ้โหเอาไม่ได้นะเครดิตได้นี่นะ
โอ้โหหลังแอน <laughs> หลังแอนเลยครับโอ้โหถ้าอย่างนี้นี่เครดิตต้องเป็น
อืม อิทธิพลนะ
<laughs>
โอ้ ไปต้องเป็นกากับหลังแอนครับลูกนี้อื
โอ้หลัง
ม
โอ้ท่ายิงหลังแอนเท่มากครับอิทธิมนต์ทิพเนตรนะครับ
ครับ
คณพจน์ ให้ทางขวามาครับชิสนุพงศ์ ให้ขนานเส้นขนานเส้นบอลไต่เส้นครับไม่ใช่ลิงครับไต่ได้เหมือนกันครับขวามาแล้วมีเพื่อนวิ่งทำทางให้ไปในกรอบเขตโทษแล้วได้กดด้วยขวา โอ้โห พลิกแซงนำไปเลยครับแม่ ยังไงครับเนี่ย แล้วเป็นหมายเลขสิบ
โอ้กลายเป็นยิงแล้วน่าจะเบียดเข้าเสาแรกแล้วบอลไต่เส้นนะครับแม่เต้บอกถ้าลิงก็ไต่ลาวครับแต่บอลไต่เส้นไม่ออก
โอ้โห
ทะลุมาไม่ล้ำครับ โอ้โหเลือกยิงอัดเสาแรกเลยครับเพื่อนรอเสาสองเดี๋ยวดูมุมมุมหลังจะเห็นว่าเข้ายังไงโอ้โหยัดเข้าเสาแรกเลย คมมากครับลูกนี้
โอ้โหนี่
ยิงดีครับวันนี้ต้องชมว่ายิงดีแล้วบอลแรงด้วยนะครับ
แล้วแล้วไปกระแทกเหลี่ยมนี้ผู้ตัดสินปล่อยเล่นปล่อยเล่นแล้วโอ้โหยังพาหนีได้สวยครับ เขมชาติ เขมชาติโดนบังอยู่สองคืนมาให้เพื่อนแล้วดูครับพื้นที่แคบๆพาหนีมาแล้วยิงตรงนี้โอ้โห สามหนึ่งไปเลยครับอัสสัมชัญศรีราชาครับเป็นหมายเลขห้าครับ ปุญญพัฒน์ทองใสครับโอ้โหพาหนีสุดๆจริงๆครับ
สะใจเลยไปยังไงครับได้สองสามคน แล้วแค่คนเดียวเลยนะครับนะแล้วดูหักกลับมาดูหนึ่งครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนครับหลบไปได้ยังไง
โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหตรงนั้นมีสามสี่ห้าคนนะครับที่
อ่ะทำไมผมนับได้แปดอ่ะอ๋อเกิน
ที่ปุญญพัฒน์พาโอ้โห
โอ้โหแล้วยิงลอดขาเลยครับ โอ้โห คือนิ่งครับดูแตะแล้ว อือหือ นิ่งในการแตะอ้อมครับ เข้ามาสไลด์ก็ไม่ทันแล้วครับโอ้โห เกมรับก็ยังยืนกันดีครับเอาเกี่ยวได้แล้วจังหวะจับในเขตโทษตวัดจริงเอาแล้วครับ
โอ้
สามสอง
โอ้แล้วมาถูกเวลาเวลามากเลยครับนาทีเจ็ดสิบสี่ของภัทรบพิตรครับหมายเลขเก้าอย่างพานุวิทย์เจยาคมครับ
บอลเปิดมาแล้วโอ้ไม่ล้ำครับตรงนั้นแล้ว โอ้เอาจังหวะเกี่ยว
โอ้
อื
ยแต่
ม มันมีสะกิดนิดนึงนะครับ
อืม
นี่ครับสะกิดแล้วตรงนี้แต่ว่าโอ้โหแล้วโดนบังครับระยะตรงนี้หมดสิทธิ์ผู้รักษาประตู
อืมคือถ้าดูจาก ภาพช้าเนี่ย คือจังหวะเปิดมาเนี่ยไม่ล้ำนะครับ โอ้โหแต่มันมีช็อตที่สะกิดเนี่ยตำแหน่งของพานุวิทย์เนี่ยเหลื่อมๆแต่อย่างว่าครับเนี่ย ไวครับรูปเกม
ตอนนี้นี่
คนหรือเก้าอี้บาร์
สี่สี่สิบปีฮะ
เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบขึ้นมานิด โอ้คนหรือตัวตุ่นนะ
เอาไปตัดมาได้แล้วหลุดมาในกรอบเขตโทษแบบนี้อ้าว สี่สองครับนำได้เพียงแค่นาทีเศษเศษเท่านั้นครับไปเล่นพลาดแบบไม่น่าพลาดครับ
โอ้โหฮาแลนด์ ไอ้ฮาแลนด์ไม่มีมือกระดิกกระดิกนะ
โอ้ฮาแลนด์ศรีราชาครับ
คือบอลไม่มีอะไรครับมงย้อนกลับมาแล้วไปจับแล้วห่างครับ
อืม
โอ้โดนฉกได้ แล้วจริงอะจังหวะแต่บอลชิดตัวด้วยนะครับอู้ไปโดนฉกแบบนี้ก็เนี่ยครับโดนลงโทษ ก็ยังเห็นความผิดพลาดในแนวรับอยู่นะครับ
จริงๆเนี่ยจังหวะสุดท้ายนี่มา
เกี่ยวไม่ติดด้วยนะครับ
มาเกือบจะทันแล้วเหมือนกันนะครับเกือบจะตามมาแก้ตัวได้ครับสุรวีรอดมาสุดท้ายนี่ ปฏิพัฒน์จันหอมนี่คือเกี่ยวมายังไงต้องยิงแล้วครับและกลายเป็นดีด้วย
ดูครับแม่ฮาแลนด์ศรีราชา
ครับผม